สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมเม่มิซูนะคะ วันนี้จะพามาชมรุ่นท็อปของเรานะคะ Pajero Sport Elite Edition แบบ โฟร์ Wheel นะคะ คันนี้เลยค่ะ ดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวนะคะ เหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าสีดำแบบนี้นะคะ ดีไซน์ใหม่นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีเรดาร์นะคะ ตรวจจับความเร็วแปรผันตามคันด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ ตรงนี้เป็นอักษร Pajero Sport จากโรงงานเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ระบบ safety ของเรานั่นเองนะคะ เตือนการชนด้านหน้าตรงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นน้ำไว้ฉีดพ่นตรงนี้นะคะ ไฟในส่วนของไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะล้อแม็กดำแบบนี้นะคะ ขอบ สิบแปด แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากแต่งซิ่งก็จัดให้ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ กระจกดำ Elite Edition ของเรานะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของกระจกดำหลังคาดำนั่นเองนะคะ ตัวนี้ top form สุดๆเลย คันนี้นะคะ มีบันไดข้างชายประตูตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราพาชมด้านในกันดีกว่าค่ะ นี่เลยดีไซน์ใหม่เบาะหนัง two-tone สองสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นขับสี่นะคะของเราสังเกตได้จากตรงนี้นะคะ เกียร์หก speed นะคะ ตัวนี้ปรับใหม่แล้วขับขี่โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่าค่ะเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้มีฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดได้อ่าห้าแบบนะคะ จะใช้เท้าเตะที่เซ็นเซอร์ก็ได้นะคะ อยู่ตรงมุมด้านนี้เนาะใช้เท้าเตะแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องถือกุญแจไว้นะคะ ใกล้ตัวแล้วก็ใช้เท้าเตะที่ตรงนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะทำงาน จะสั่งผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะคะ หรือจะเปิดจากตรงนี้นะคะ แบบนี้ใช้มือแตะเข้าไปก็สามารถเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้ เวลารีวิวรถทีไรนะคะ ช่วงเย็นจะเจอเสียงรถแบบนี้ทุกทีเลย เป็นเรื่องปกติสำหรับเมเม่ไปแล้วนะคะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราให้มาดูกัน ตัวนี้นะคะเจ็ดที่นั่งพับเบาะได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ อย่างนี้ลูกค้าเลือกปรับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บได้เลยแล้วก็จะมีช่องเก็บอุปกรณ์ให้นะคะ เป็นชุดซ่อมยางฉุกเฉินนั่นเองค่ะ รถไม่มียางอะไหล่ให้นะคะ แต่มีเป็นอุปกรณ์ซ่อมยางให้นะคะ ตัวนี้แล้วเราปิดฝาท้ายง่ายๆ แค่ตรงนี้เลยนะคะตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ด้วยนะคะสองจุดมีกล้องถอยให้นะคะบอกเลยว่า Pajero รุ่นท็อปของเรานะคะ ออปชั่นจัดเต็มมากนะคะ ความปลอดภัยรอบคันไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้าตรงนะคะ ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ แล้วก็มี Blind Spot Warning ด้วยนะคะ เตือนการชนด้านท้ายนะคะ แล้วก็มีเตือนจุดอับสายตาให้ด้วยนะคะ นี่สังเกตได้จากเซ็นเซอร์รอบคันของเราเลยนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถออปชั่นจัดเต็มคันนี้เลยค่ะ Pajero Sport Elite Edition ขับสี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ออกรถทั้งทีมาออกกับเมเม่นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ